หมูเด้งมาแล้วค่ะ ชาเย็นจะกลายเป็นหมูเด้งแล้วนะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานตอนประมาณตี 5นะคะ แม่นุกตื่นขึ้นมาเคลียร์เด็กๆนะคะ เมื่อวานก็เลย อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นเช้าๆอากาศเย็นค่ะ ก็เลยใส่เสื้อให้ลูกชายกับลูกสาวนะคะ ลูกชาย บัวขาว ลูกสาวชาเย็นนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นหมูเด้งดีไหมหมูเด้งหมูเด้ง ตัวเขาเด้งมากเลยนะคะ ตัวเขาแบบ นุ่มเด้งแบบตันมาก มันมีแต่เนื้อหนังเต็มไปหมดเลยตัวเขา ไม่น้ำหนักตัวนี่ขึ้นไวมากนะคะ แต่ว่าก็เป็นห่วงน้องตรงที่น้องยังไม่ได้ทำวัคซีนนะคะ ชาเย็นยังไม่ได้ทำวัคซีนเลยนะคะ ซึ่ง เห็นข่าวในทีวีที่ว่า น้องผู้หญิงอายุประมาณ 15 ปีหรือเปล่าที่ว่าโดนหมาน้อยข่วนที่คอ แล้วก็ติดเชื้อสุนัขบ้าแล้วก็ เสียชีวิตไปนะคะ ก็คือแบบเศร้ามากนะคะ เศร้ามาก แบบ จริงๆแล้วมันก็ยังไงล่ะ มันอุ้ยน้องลายเปิดมากินอาหารด้วยค่ะ มาเล่นด้วย นั่นแหละค่ะได้เห็นข่าวนั้นแล้วนุกกลัวนะคะ กลัวมากเลยแล้วเราอยู่กับแมวจำนวนเยอะ คือแมวก็ทำวัคซีนนั่นแหละค่ะทำวัคซีน เมื่อคืนนี้ได้อยู่ๆข่าวนั้นมันก็เด้งขึ้นมานะคะ ให้ได้ชมนะคะ ก็เลยคิดกลัว เอ๊ะ บางทีเขาข่วนเราเราก็แค่ล้างทำความสะอาดเงี้ยค่ะ แต่ว่านุกนี่เคยฉีดพิษสุนัขบ้าแล้วเมื่อตอนที่บัวขาวกัดตอนที่เขาขาเขาติดที่รั้วแล้วก็นุกก็ไปช่วยเขาแล้วเขาตกใจเขาก็มากัดที่มือค่ะ แต่ก็ไปฉีดพิษสุนัขบ้าแล้วตอนนั้นนะคะ คุณหมอฉีดให้ ได้ยินข่าวว่ามันครอบคลุมไป5 ปีเหรอ มันจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า โอ้ยนอนค่ะ นอนเล่นเหนื่อยแล้วนอนค่ะ ดูสิคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่ได้กินเยอะนะคะ กินปกตินะคะน่ะดูสิ นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าพิษสุนัขบ้านมันสามารถอยู่ในตัวเราได้ เป็นปี2 ปีเลย <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ค่อยแสดงอาการเงี้ยค่ะ ก็นึกกลัวนะคะ ก็นึกกลัวก็เลยอยากจะให้ชาเย็นเนี่ยได้ทำวัคซีนนะคะ อย่างน้อยพิษสุนัขบ้านะคะ อย่างชาเย็นน่าจะ3 เข็มดูเขามองอะไร มองกระรอก อาฟูเขามองกระรอกค่ะ ดู <laughs> โอ้ยกระรอกมันไม่ลงมาหรอมันเห็นหน้าแมวมันก็กลัวแล้ว มันไม่ลงมาอยู่แล้ว บริการด <laughs> หน้าเหลี่ยม นั่นแหละค่ะ อันนี้นุกก็ อยากขอความเมตตานะคะ ถ้าใครจะเมตตาชาเย็น โอ้ชาเย็นนี่ต้องเอานั่งรถไปนะนั่งรถไปที่ คลินิกสัตว์นะคะ คลินิกสัตว์ใกล้บ้าน อย่างน้อย3 เข็มนะคะ ของชาเย็นเนี่ย มันถึงจะมีภูมิคุ้มกันเนาะ จะฉีดแต่พิษสุนัขบ้าไม่ได้นะคะ อย่างน้อย3 เข็มมันจะมีวัคซีนรวมป้องกันโรค อุ้ยนอนเต็มชั้นเลยนะคะ เด็กๆ ป้องกันพวก ลำไส้พวกหลายโรคอะค่ะ วัคซีนอย่างบัวเหมือนกับบัวขาวฉีดนะคะ นั่นเห็นไหมคะ เหนื่อยแล้วนอนใครนอนมันเลยไม่เกี่ยว แม่ต้องไปทำงาน เหนื่อยแล้วก็เข้านอนของใครของมัน กลางคืนไม่หลับไม่นอนหยอกกัน โอ้ย ดูสิคะเขาน่ารักไหม ลูกกำพร้า ไม่รู้พ่อแม่อยู่ไหน น่ารักมาก เจ้าหมูเด้ง หมูเด้ง ตัวเขานี่เด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ น่ารัก แม่จำปา <coughs> แม่จำปี ตอนนี้ทำคลิปเสียงนะทำคลิปเสียง <coughs> ที่บ้านนะคะ ก่อนที่จะไปโรงเรียน <coughs> จ๊ะเอ อยู่ในกรงก่อนนะ หล่อๆของแม่ทั้งหลาย อยู่ในกรงก่อนลูก ไปปล่อยออกมาไม่ได้ค่ะ จะไปมั่วบ้านคนอื่น ไปมั่วหมดเลย เพราะว่าหลายตัวมาก เยอะ ก็เลยต้องอยู่ในกรงให้ปลอดภัยนะลูกนะ เสือน้อย แม่ก็ต้องไปทำงานหาตังค์ จะได้มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ดู ตัวผู้หมดเลยทำหมันให้ดูนะคะดู มาถึงชาเย็นอีกแล้ว เวลาเขานอนน่ารักมากนะคะ น่ารักมาก ตัวเล็กๆ ไม่เล็ก โตไว หมาพันธุ์นี้นะคะหมาพวก ลาบราดอร์นะ ผสมอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ แต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ